พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่ไอ้โง่ครับ ภาษาภาคกลางเพิ่นเอิ้นไอ้โง่ บ้านเฮาเอิ้นหยังบุ <laughs> เป็นลักษณะห่วง เป็นโครงสร้างของตาข่ายครับ เป็นห่วงเป็นห่วงไป แล้วก็มีง่าให้ปลาเข้า ให้สัตว์น้ำเข้า ไอ้โง่ตัวนี้ 30 ห่วงครับ เฮามีอยู่สองรุ่น 30 ห่วงตาใหญ่ แล้วก็ 15 ห่วงตาน้อย ไปลุยกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ การใส่ไอ้โง่ดักปลา 30 ห่วงครับ ยาวไปนู่น ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ จั่งค่อยมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าผลของการดักไอ้โง่ สิมีปลาเข้ามาในไอ้โง่ของเฮาบ่ จั่งค่อยมาติดตามกันครับ ผลงานเช้านี้ครับ ปลาไหล ปลาขาวสร้อย ปลาขี้เดิด หอย ปูครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามโคกหนองนาธนสิรินะครับ มาแชร์ประสบการณ์ดักไอ้โง่ อยู่นาบาครับ เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมถึง คาดว่าปีนี้นาแปลงนี้คงสิบ่ได้เกี่ยว น้ำน่าจะมาถึงครับ พื้นน้ำขาวๆที่พี่น้องเห็นนั่นคือ พื้นน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ครับ กำลังเอ่อเข้ามาเรื่อยๆ ท่วมเข้ามาเรื่อยๆครับ อีกบ่โดนบ่นานก็สิท่วมมิดยอดเขาครับ นี่คือวิถีชีวิต คนริมเขื่อนมีโอกาสถูกน้ำท่วมเข้าครับ แต่เฮาก็หาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮา ได้เฮ็ดการประมง ได้หาปลากุ้งหอยปูปลา พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ